หนักฟันมากเลย
Excuse me, allow here I have buy SIM card. Okay, thank you. ไป แถวๆนี้แหละ
นี่ไปกูจะหาดูกูจะดูหูฟัง
ดูหูฟัง
หูฟังกูพัง
เออเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวพาดู
แล้วกูต้องพาไปก่อน
เออมึงก็ต้องพากูไปก่อนเลย Excuse me, sorry,
Yeah.
I need to buy SIM card.
Yeah, you have SIM card. Prepaid card or contract?
It's a top up, not contract.
Also top up, straight off the left side, off the left side.
Okay, thank you.
ไปซื้อของโทรศัพท์ของกูด้วยของกูซัมซุงรุ่น
เออเดี๋ยวกูพาซื้อกูรู้ว่าหูฟังไหนโอเคเพราะว่ากูมีตั้ง4ตัวตอนนี้
แต่กูไม่มีเงินไม่มีแพงนะเงินทอนนะเพราะว่ากูติดหนี้กูทำงานได้เงินมาอยู่แต่กูต้องใช้หนี้เขาจนหมดเลย
เออ เออรู้แล้ว
แล้วจริงก็
เลี้ยวซ้ายเขาบอกว่าเลี้ยวซ้ายแต่ไม่รู้ซ้ายไหน
ช่วงนี้มันเงียบไง
ซ้ายนี่แหละ
ช่วงนี้มันเงียบไงพี่นี่ ก็เลยเงินก็เลยไม่ได้เยอะเท่าไหร่
เออ ค่อยว่ากัน นู่นละมั้ง เอ้า
อะไร
<laughs> ก็ที่เดิม ไปดูหูฟังก่อน หูฟังใช่ไหมอยากได้หูฟังโอเค หูฟังหูฟัง อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
อะไร
อุปกรณ์พวกนี้ไงพวกแบบทำ YouTube อะไรเงี้ย กล้องเกิ้ง
ไปซื้อที่อื่นนะที่นี่แพง
ซื้อที่นี่แหละ โอ้ นี่ไงที่กูอยากได้ GoPro ที่ไว้กันน้ำ เวลาลงน้ำแต่ยังไม่จำเป็นตอนนี้
หูฟังนี่นี่
ใช่ มาดูเดินดูทุกช่องนั่นแหละ เดี๋ยวพาเดินไม่รีบใช่ไหม
ไม่รีบ กูจะกลับบ้านแล้วเหรอเพิ่งมา
ขอเดินดู สักหน่อยเผื่อมีอะไรอ c เซสซอรี่ที่ สามารถ
นี่หูฟัง
ใช้ได้ เอาแบบไหนจะเอาแบบไหน
บลูทูธ จะเปลี่ยนเอาบลูทูธแล้ว
อันนี้มันเป็นสายไม่ใช่ ไป
อยากได้บลูทูธ
เดี๋ยวพาไปดู นี่อ๋อนี่มันเป็น Apple ไม่ใช้ แบบ หูฟังพวกนี้ก็โอเคนะหูฟังพวกนี้ นี่เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็เจอ นี่ไง นี่เอาตัวนี้ก็ได้60 ปอนด์เอ้ย60 ยูโรเอง
โอ้แพงจังวะ
อันนี้ถูกสุดแล้วมึงจะเอาถูกกว่านี้ไม่มีแล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวไปดูอีกมีแบรนด์อื่นมีแบรนด์อื่นอยู่
ไม่นะ
มีแบรนด์อื่นมีแบรนด์อื่นอยู่อันนี้มันโซนี่ ไปดูแบรนด์อื่นก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาไป
มึงเอาเงินมาเท่าไหร่เนี่ย
ใคร
มึงอ่ะ
เออมีแล้วกันนะ
ไม่เงินส่วนตัวมึงอ่ะ
เออนั่นแหละมี
ใช้นี่กูสัก30กูก็ออกเอง30นี่
30 ยูโร
มันจะไม่พัง
มันจะระเบิดใส่หูไหมวะเนี่ย
เอาแบบ60นั่นแหละแล้วมึงว่าให้กูคืน30แล้วกูก็เอาเงินตัวเองซื้อ30กูจะมีเงิน
เดี๋ยวก่อนขอดูก่อน
หรือยังไงหรือมึงจะไม่คืนเพราะว่ามึง
เฮ้ยเดี๋ยวดูก่อนดูก่อน ใจเย็นดิจะใจร้อนไปไหนเนี่ย
ไม่ได้ใจร้อนถามดูเฉย
เออเดี๋ยวดูก่อน นี่ Philips Philips โอเค ถ้าเป็น Philips ไม่แพงด้วย30 ปอนด์เอง เนี่ย Philips โอเค
ว่าถ้าซื้อก็ซื้อ60ไปเลยไหม
โอ้เอา J&B จบเลย เอาตัวนี้ เชื่อกู JBL เนี่ย
แต่กูชอบสีชมพูอ่ะ โอ้โหสวยอะมึงสีชมพูอะ
JBL
มึงคืนกู30กูออก30
อันนี้เท่าไหร่
หรือมึงไม่มีตังค์
อันนี้ 70 ปอนด์นะเนี่ยเอ้ย 70 ยูโร
เออ หรือมึงไม่มีตังค์วะ
ได้ก็เอาอันนี้ไปสิ เอาอันนี้ไปเนี่ย
เอานี่ไปแล้วมึงคืน
เนี่ย JBL นี่โอเคถ้าราคาเนี้ย
มึงคืนนี่กู 30เนี่ยแล้วกูก็ออกเอง30
เออเออ
หรือมึงไม่มีวะมีพอไหม
เออไม่ต้องพูดเยอะ
เออ
เอา
เอานี่แหละ
อันนี้ก็คือจบ
เออจะ
เดี๋ยวกูซื้อให้
บอกโทรศัพท์ด้วย
I want this one.
น่าเดี๋ยวจะเปิด
JBL is a pink color.
Pink color.
Yes.
Something like this. Pink color is sold out. So orange.
Only this color, yeah.
Yeah.
Pink color is done. มีแต่สีนี้ป่ะ
White one,
มีสี
<clears throat> black one.
ขาวสีดำ แล้วก็สีนี้ ไม่มีสีชมพู
ก็สีนี้แบบตัวโอ้
เออ เอาตัวนี้
กูไม่ซีเรียสอยู่แล้วเว้ย
โอเค this one. Where is he? อ๋อ โอเค thank you.
ถ้าเอาราคาอื่นมันก็จะแพงใช่ไหมล่ะเอานี่แหละ69เนี่ย
จริงๆอ่ะ ไอตัวเนี้ยดีมากเลย
ไม่แต่มันแพง
Marshall กูมีนะเนี่ย
ใช่แต่มันแพงไง
กูมีอันหนึ่งเดี๋ยวนะ
แต่สำหรับกูกูไม่ซีเรียสนะมันแพง
มันเอ้ยเมื่อกี้ยี่ห้อนี่ยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้ อันนี้อ่านว่าอะไร
129 เซนอะไรไม่รู้เซน เซนนั่นท่านเซนอะไรวะไม่รู้ ทำไมมึงอ่านออกอ่ะ
ยี่ห้อนี้ดี
129
ไป ซิมการ์ดไปถามซิมการ์ดฝั่งนู้นด้วย โอเค
เห็นเพลงแล้วอยากเต้นเนี่ย
แม่ให้30 40 50แม่ให้มา50ป่ะวะเออ ใช่
มึงคืนกู30ไง
30อะไรไม่คืน
เนี่ย
เดี๋ยวซื้อให้เลย
ไม่เอาเดี๋ยวมึงจะเงินหมดเยอะ
ก็บอกว่าเดี๋ยวซื้อให้เลย
ดูก็คืนมึง30หรือซื้อให้เร็วทำไมวะ
นี่ต่อแถวนี่
โอ้ยรวยนะมึงอ่ะ
โอ้นานๆได้ ซื้อให้สักทีนึงมัน70ปอนด์มันไม่ได้แพงอะไรมากมาย70ยูโรพูดผิด
แต่ว่ากูจะซื้อปลอกโทรศัพท์เองแล้วกัน
อืม
ถือว่าซื้อเป็นของขวัญกูแล้วกัน
ใช่
มกราที่ผ่านมาเนี่ย ลามกเนี่ยมกราเลยลามกเนี่ย
เออ
<laughs> ลามก
ว่าจะให้ของขวัญแม่ประมาณ100ยูโรอาจจะน้อยไปหน่อยแต่กูก็ไม่มีเยอะไงว่าจะให้แม่แต่ยังไม่ได้บอกเขา ค่อยกลับไปให้
วันเกิดเราก็ใกล้เคียงกันเนี่ย มกรากุมภาปีนั้นก็มีนาเมษา
เนี่ย
อะไรอ่ะ
เอามาหมดเลย
เงินใครน่ะ
กูไง
ที่เอาเงินแม่เหรอ
เออก็ที่แรกกับแม่ไงเอาเงินปอนด์แรกไง
เอาอันนี้ปิดไม่สนิท
อันนี้ไม่เป็นไรหรอกอันนี้ฝั่งนี้ใส่โทรศัพท์
เอาแล้วเงินปอนด์เงินยูโรที่แม่ให้ที่แลกกันเหรอ
เออ
เอามึงยังไม่เอาเข้าธนาคารมึงจะเอาเข้ายังไง
ไม่มีธนาคารตอนนี้ ก็เดี๋ยวให้มิเชล เอาเข้าให้ ชื่อมิเชลใช่ไหม
อืม
พ่อมาพูดได้ <laughs> กูก็ลืมเนาะ
เออ อันนี้เป็นยูทูบยูทูบด้วยนะของยี่ห้ออะไร
ใช่ JBL
ของยี่ห้ออะไร
เฮ้ยบลูทูธ JBL อ่ะ
ใช่ รุ่นเดียวกันกับนี่ JBL
นี่ไง40ปอนด์เฮ้ยทำไมถูกจัง เอาแบบหูเล็กดีกว่ามันใช้สะดวกกว่าอันใหญ่มันใหญ่เกิน
อืมกูมีแล้วแบบอันใหญ่แต่เป็นสาย
นี่หรือเปล่าซิมการ์ดน่ะ ไม่ใช่อันนี้มันเติมเงิน อันนี้มันเติมเงินเกม
กูลืมบอกมึงจะซื้อปลอกโทรศัพท์ของกูรุ่นซัมซุง
เออเดี๋ยวค่อยไปดู
อืม ซัมซุงรุ่นอะไรอะไร20 20
เออ
น่ากูจะเอามาด้วยนะ
นี่
เอาเป็นคนจ่ายเงินเอาถือให้เขาดิ
ไม่มึงอ่ะจะเป็นคนจ่าย
เอา
กูจะแพนกล้องไปทางอื่น
เอาแล้วเงินเอาเงินมาดิกูจะได้จ่าย
50 60
79
70 80
อืม 50 60 70
จะถามแล้ว
อืม
Hello you have a SIM card for top up?
Top up?
Yeah.
Ah, okay.
For which Vodafone, Telecom?
It's Vodafone is okay. Yes.
Vodafone, 15 or 25? How much do you want?
25 is okay.
25?
Yeah.
ไปแล้วเห็นไหม
นี่
99.99.
อ่ะจ่ายให้ด้วย ครบไหม
ไอ้ที่นายที่เหรอ เอาเปิดไป
บอกให้นับมึงก็ไม่นับเลย
ดูว่าสมองกูจะแล่น
ง่วงอีกแล้วเพิ่งจะนอนมา
อันนี้มันต้องให้เขา
ให้ใคร
ก็บุญโฟนไงเออ
เขาได้บอกมาให้ตรงไหนให้ตรงนี้เหรออ้าวแล้วเมื่อกี้ไม่ถามโอ้
เขาให้แต่อันนี้มาเนี่ย
แล้วทำไมไม่ถามว่าให้เอาไปวางไปที่ไหนโอ้ปล่อยไม่ได้เลยนะมึงเนี่ย
ก็ไม่รู้
โอ้
นี่ทำให้เขาเนี่ย
ต้อง
ต้องกดเบอร์คิว
กดคิวโอ้ my god
อยู่ตรงไหนมึงไปถามเขาดิล่ะ
Sorry, where you collect this one?
This is the cash box. This is for Vodafone.
No, I mean SIM, not top up. I mean SIM card.
SIM card to the other side.
โอเคอ๋อ
ต้องไปตรงนู้นแล้วเนี่ยใช่ไหม
สรุปมันไม่ได้ขายซิมการ์ด อันนี้มันขายแค่บัตรเติมเงิน
จะต้องไปตรงนู้นเหรอยังไง
ใช่ ไม่เป็นไร อันนี้
แต่มึงจะเสียเงินไปแล้วนะ
มันเอาไว้ top up เข้าใจคำว่า top up ปะ
เออ
คือเราต้องเติมใส่ซิม แต่ที่กูอยากได้คือกูอยากได้ซิม